มีเรื่องเล่านะครับ สมัยผม อยู่ ที่ เป็นสารวัตรที่3กระทาย กุยบุรีนะครับ หลวงพ่อ อบ ท่านเจ้าคณะอำเภอเนี่ย ก็มาขอให้ผมเนี่ยช่วยจัดการนกพิราบหน่อยนะครับผมบอกว่า แหมคงจะจัดการไม่ได้เพราะหลวงพ่อห้ามฆ่ามันด้วยนะฮะจะให้จับนะครับ ตอนนี้มันก็ หลังคาโบสถ์กระเบื้องแตกครับกระเบื้องนั่นฮะ หลวงพ่อก็ไปจ้างคนงานมา ให้บูรณะหลังคาโบสถ์นะครับซ่อมกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับ ผมก็เลยบอกกับ คนงานว่า หลวงพ่ออยากจะให้ช่วยจับ นกพิราบไปปล่อยที่อื่นเนี่ยได้ไหมเพราะว่า มันขี้เต็มเพดานหลังคาโบสถ์หมดเลย นะครับหลังจนเพดานจะพังมานะฮะ คนงานก็บอกว่าอ้าวพระไม่ว่าเหรอบอกไม่ว่าหรอกแต่ให้เอาไปปล่อยที่อื่นท่านไม่อยาก ให้นกมาอยู่บริเวณวัดแล้วเพราะว่ามันไปเกาะหลังคาโบสถ์แล้วมันขี้เต็มหลังคาโบสถ์แล้วก็ไปขี้ในเพดานฝ้าโบสถ์ด้วย ท่านเชื่อไหมว่า เวลาผ่านไปประมาณ2 เดือนนกพิราบหมดเลย นกพิราบหมดเลย ผมก็ ไม่ได้ค่อยเข้าไปวัดบ่อยครับถ้าไม่มีคนผีเข้ามาไปให้หลวงพ่อไล่หรือผมไล่ไม่ออกเขาไปให้หลวงพ่อไล่ผีต่อเนี่ย ผมก็ไปถามว่า มึงทำยังไงวะเนี่ย มันบอกมันจับกินหมดครับไม่ต้องไปซื้ออะไรกินเลยนะครับเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น2 เดือนนี่ นกพิราบเกาะหลังคาโบสถ์เนี่ยหมด ไข่มันก็เอามาทอดกินครับไข่นกพิราบมันเข้าไปในฝ้าเพดาน เอาไข่มากินหมดครับ คนงานจับกินหมดเลยครับ ผมก็บอกมันว่าหลวงพ่อเขาห้ามฆ่า ให้ไปปล่อยที่อื่นมันบอกก็ไปปล่อยในท้องผมไง หลวงพ่อท่านไม่ได้เห็นหรอก นะครับ หลวงพ่อก็ยังมาชมนะครับว่าโอ้คนงานจัดการนกพิราบหมดเลย หลวงพ่อท่านไม่รู้ว่าคนงานเอาไปกินแล้วครับ มันทอดกินเนี่ย3 มื้อแล้วมีมื้อเย็นอีกนะครับกินกับเหล้านะ ทอดกินเป็น แบบหาดใหญ่ฮ่องกงเลยหลวงพ่อถามว่าโยมเอาไปปล่อยที่ไหนนะครับมันก็บอกหลวงพ่อไม่ต้องรู้แล้วครับผมไปปล่อยหมดแล้ว นะครับ แล้วมันก็บอกกับผมว่าปล่อยลงท้องหมดแล้วนะครับบอกวัดไหนถ้านกพิราบเยอะจะจัดการนะให้มันไปซ่อมหลังคาโบสถ์ ไอ้พวกนี้เก่งนะครับ มันขึ้นไป บนหลังคาโบสถ์ได้เพดานฝ้าได้นะฮะ นกพิราบทอด โอ้มันทอดกระเทียมพริกไทยทอด ผมไม่ได้ไปกินกับเขาแล้วครับ ไอ้เราก็คิดตามภาษาเราว่าจะไล่เนี่ยเดี๋ยวเอาประทัดจุดแล้วก็ไล่ ก็เอาประทัดจุดไล่ครับปักมันก็หนีไปเดี๋ยวมันก็มาอีกหนีไปมันก็มาอีกนะครับ เหมือน รีสอร์ทเจ้านายผมเนี่ยครับอยู่ที่บางปะกงนะครับ รีสอร์ทที่บางปะกง ตัวเหี้ยเยอะเลยครับ ตรงคลองนะเต็มไปหมดเลยครับยัวเยี้ยเลยนะครับ ผมว่ามีเป็นร้อยตัวนะครับ พอผมไปอีกทีหนึ่ง เป็นปีฮะ หายหมดเลยตัวเหี้ยหายหมดเลย ผมชอบไปเดินในป่าที่มันเป็นต้นจากอยู่ข้างๆนะครับมันจะเห็นตัวเหี้ย ตัวเงินตัวทองครับตัววรนุชนะ คนงานเอากินหมดเลยครับ คนงานเอากินหมดเลย โอ้เล่นกับมนุษย์เนี่ยมันกินทุกอย่างครับ เหลือยังไม่ได้กินเนื้อคนด้วยกัน นั่นแหละนะฮะ มันกินหมดเลยครับ ผมไม่บอกภาคนะครับคือเป็นคนงานภาคหนึ่งนะฮะ จระเข้บึงบรเพชรเนี่ย เมื่อก่อนเยอะครับลูกศิษย์เจ้าแม่หมอนทองฮะ โอ้จระเข้เยอะครับ จระเข้ ร้องคำรามนะครับ แต่คนบ้านผมไม่ได้กินครับ คนบ้านพนมเศษที่อยู่ชายบึงบรเพชรกลัวจระเข้และนับถือจระเข้ว่าเป็นลูกศิษย์เจ้าแม่หมอนทองครับ แต่มีคนอีกหมู่บ้านหนึ่ง มันล่าจระเข้โดยเฉพาะครับ มันใช้เครื่องบิ๊ก เครื่องเรือหางยาวเครื่องบิ๊ก9บิ๊ก10นะเอาไดนาโมไปปั่น เจอจระเข้มัน ช็อตเข้าไปเนี่ยจระเข้ตัวแข็งเลย มันจับไปแล่หนังจระเข้ขายฮะ ไข่จระเข้มันก็เอาไป แทบจะหายสาบสูญเลย ที่ยังมีตอนหลังเนี่ย มันผมว่าหลงเหลือน้อยฮะแล้วก็คนไปแก้บนเจ้าแม่หมอนทอง ก็จะเอาไอ้นั่นไปครับจะเอาจระเข้ไปปล่อยฮะ เดี๋ยวนี้นะ ไปกางเต็นท์ตรงที่ทำการไอ้ตรงอุทยานบึงสวรรค์ที่ ชายบึงบรเพชรเนี่ยเขตอำเภอเมืองนะครับผมเคยไปกางเต็นท์นอนจระเข้ขึ้นมาทุกวันตรงนั้นนะครับ โอ้ยลิงเนี่ยท่านไม่ต้องกลัวเลย ถ้าไม่ได้เป็นสัตว์ป่าสงวนนะ หรือเขาไม่ได้ ห้ามนะ ไม่ต้องไปหาใครแล้วครับเอาคนงานในสวนยางผมเนี่ย ให้ไปอยู่เนี่ยโอ้โหมันหรูเลยครับ มันเอาลิงมาย่างผมห้ามกินลิงนะครับ มันบาปคือผมเกิดปีวอกด้วยไง โอ้โหมันกินมันเอามาย่างตัดหัวตัดหางและกางสี่ขาเหมือนกับคน ทางจังหวัดเหนือชอบกินหมานั่นแหละ นะครับ มันกินหมดครับ คือเขาไม่มีเงินไปซื้อหมูซื้อ เนื้อกินไง มันกินหมดครับแล้วมันใช้ข้าวหลามฟืนแก๊ป มันตำดินเองได้ ตายหมดลิงตายหมดครับ มันกินไม่เลือกแล้วครับ คือถ้าชาวบ้านทั่วไปนี่เขาไม่กินเหี้ยครับตัววรนุชหรือตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาไม่กินครับ แต่พวกนี้กินหมดครับ มันบอกอร่อยเหมือนเนื้อตะกรวด